อ่ะตัวนี้เป็นการยกตัวอย่างนะครับ อาจารย์จะยกตัวอย่างให้ดูนะครับ เมื่อกี้ก็ลืมต่อเนื่องด้วยตัวอย่างนะ อันนี้ก็จะยกตัวอย่าง อย่างอาจารย์แบ่งเป็นสี่ส่วนเนาะในการเขียนนะครับ อันนี้ก็ไม่ได้งานใครกันงานลูกศิษย์ตัวเองนะครับ ให้ให้เขาเขียนนำเป็นไปนำเสนอนะครับ มาดูนะ เริ่มต้นนะ เขาจะพูดถึงมวลรวมหยาบนะครับ เรื่องนี้ก็คือเรื่องของอุณหภูมิที่ส่งผลต่อกำลังรับแรงอัดของมวลรวมหยาบนะครับจากเถ้าลอยแคลเซียมสูงนะครับ มวลรวมหยาบ geopolymer นะอ่ะเขาจะเริ่มต้นด้วยมวลรวมหยาบนะครับ เป็นส่วนประกอบที่สำคัญของคอนกรีต ซึ่งมีปริมาณมากยังไงก็แล้วแต่นะครับ ยังไงก็ตามนะครับ มวลรวมต้องใช้พลังงานสูงนะครับ จะเห็นได้ว่านะ มันคือปัญหาแล้วนะครับ มันใช้พลังงานสูง มันปล่อยมันระเบิดภูเขา มันปล่อยก๊าซคาร์บอนไดออกไซด์สู่บรรยากาศนะครับ ตัวต่อมาที่มีปัญหาก็คือปูนซีเมนต์นะครับ ซึ่งทำลายสิ่งแวดล้อม เพราะว่าเราต้องไประเบิดภูเขา แล้วก็มันมีอยู่จำกัดนะ ระบบนิเวศเสียไป อีกทั้งปัจจุบันคอนกรีตก็ต้องใช้มากขึ้นนะครับ ส่งผลต่อเนื่องกับการใช้ทั้งปูนซีเมนต์แล้วก็มวลรวมหยาบที่มาจากแหล่งธรรมชาติมันลดลงนะครับ นี่ต่อมานะครับ จากการศึกษานะเห็นไหมครับ ทีนี้จะเป็นส่วนที่สองแล้ว จากการศึกษานะ ตรงนี้นะครับ ไปรีวิวงานโดยภาพรวมแล้วนะครับว่า จากการศึกษาที่ผ่านมานำมีการนำวัสดุของเสียอุตสาหกรรมต่างๆ เช่น เศษอิฐ เศษกระเบื้องคอนกรีต เศษยางรถยนต์ต่างๆ มาใช้นะ ตรงนี้คือการใส่อ้างอิงนะ เพื่อทดแทนมวลรวมจากธรรมชาติ เพื่อเพิ่มทางเลือกใหม่นะครับ และลดการทำลายทรัพยากรที่มีอยู่จำกัดนะครับ ยังลดการปล่อยคาร์บอนไดออกไซด์สู่ชั้นบรรยากาศนะครับ ต่อไปมันจะเจาะลึกลงไปเพราะเราทำ geopolymer เป็นวัสดุซีเมนต์ซึ่งมันค่อนข้างเฉพาะเจาะจง มันก็เลยมาเป็น paragraph ที่สามนะว่ามันมีคนใช้วัสดุ geopolymer เนี่ยเหมือนกันนะครับ มามาทำเป็นวัสดุประสานเพื่อที่เป็นวัสดุใช้ในเป็นวัสดุทางเลือกใหม่ในงานก่อสร้างนะครับ แล้วก็อ้างอิงมานะครับ เห็นไหมมันจะเริ่มจากภาพปัญหา ภาพกว้าง ภาพมาภาพแคบลงที่ใกล้งานของเรานะครับ ยังบอกไว้ว่าแสดงว่าไอตัว geopolymer เนี่ยมันสามารถเป็นวัสดุที่ทดแทนปูนซีเมนต์ปอร์ตแลนด์ได้ และเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมด้วย เนื่องจากไอ geopolymer เนี่ยตอนนี้เราอธิบายให้เขาฟังนะว่าเฮ้ย geopolymer เนี่ยมันมีกระบวนการเอ่ออย่างไรมันถึงมีลดปัญหาได้ เหมือนโชว์ว่าเฮ้ยเรามีความรู้นะ เราเอามาเขียนตรงนี้นะเออเกิดจากอะไรนะครับอย่างเงี้ยนะครับ มันเกิดจากอะไรมันเกิดจากปฏิกิริยาอะไรมันถึงจะสามารถรับกำลังได้ อันเราก็ได้มาจากการ literature ไปหาข้อมูลมานะครับ หลังจากนั้นก็จะมาเน้นไปถึงว่าเราใช้วัสดุอะไรในการผลิต geopolymer นะครับ แล้วก็ ไปเน้นให้มันเข้าไปชัดเจนเกี่ยวกับการผลิต geopolymer มากขึ้น เพื่อให้เราเห็นว่า เราจะสามารถผลิตมันได้นะครับ ต่อมาก็จะเป็น paragraph สุดท้ายอ่า paragraph แรกคือปัญหาที่เกิดขึ้น ส่วนที่สองคือภาพกว้างๆ มีใครเอาอะไรมาแทนไอ้มวลรวมที่มันขาดหายไปหรือเปล่า ส่วนที่สามก็เข้ามาใกล้งานของเรามากขึ้น ส่วนที่สุดท้ายส่วนที่สี่ เราก็เลยบอกจากคุณสมบัติของ geopolymer เด่นของ geopolymer ที่มันเป็นมิตรต่อสิ่งแวดล้อมงานวิจัยนี้จึงมีแนวคิดที่จะทำการศึกษานะครับ การผลิตมวลรวมหยาบเพื่อทดแทนนะ เราก็มีตัวแปรอะไรบ้างนะครับ จะไป vary อุณหภูมิยังไงบ้างแบบนี้นะครับ บ่มยังไงทำยังไงนะครับ เนี่ย เพื่อที่จะศึกษาการบ่มของมันนะครับ อุณหภูมิเปลี่ยนแปลงเท่านี้ ยังไงนะครับ ในในส่วนที่สามเนี่ย มันยังมาพูดว่ามันจำเป็นต้องใช้ความร้อนนะครับ ซึ่งพอเราบอกว่าการใช้ความร้อนเนี่ยมันก็จะมาเชื่อมโยงกับ ส่วนที่สุดท้ายนะ ส่วนที่สี่ว่าเราจะศึกษาอุณหภูมิของมัน แบบนี้นะตัวอย่างที่เขียนไปที่อันนี้สำหรับไปส่งใน การนำเสนอก็อาจจะยังไม่ไม่ได้ เค้นออกมาให้มันเค้นมากกว่านี้นะครับ มันยังมันยัง ก็พอใช้ได้นะครับ แต่เอามาให้ดูเป็นตัวอย่างว่ามันจะประกอบไปด้วย สี่ส่วนแบบนี้แหละที่เขียนเขียนกันประจำนะครับ ซึ่ง จริงๆอะไม่มี step ก็ได้นะครับ แต่ว่าพอมันมี step อะมันจะทำให้เราเขียน ได้ง่าย แล้วก็เป็นเรื่องเป็นราวมากขึ้นนะครับ อาจารย์ก็ฝากไว้เนาะให้เราได้ได้ลองดูแล้วกันนะครับ จะได้ทำกันได้ง่ายขึ้นนะครับ